อ่า
สวัสดีครับผมฟิลิปนะครับวันนี้เรามากันนะฮะ ในนามของสมาคมวิทยากลนะครับ มาเป็นคณะกรรมการตัดสินมายากลนักเรียนนะครับ ระดับชาติเลยนะครับของสพฐนะครับวันนี้ก็มีอาจารย์พนางามวัฒน์นะครับเป็นที่ปรึกษานะหรืออาจารย์ปิ้นเป็นที่ปรึกษาของสมาคมวิทยากลแห่งประเทศไทยนะครับเป็นให้เกียรติมาเป็นคณะกรรมการด้วยนะครับส่วนฝั่งขวานี้ก็เป็น อาจารย์
อิทธิกรคงนุกูล
อิทธิกรคงนุกูลนะครับ
อาเล็กครับ
นะ
เลขาธิการสมาคม
เลขาธิการของสมาคมวิทยากลแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็นะครับเราทั้งสามท่านมาเป็นคณะกรรมการ
คนนี้อาจจะยังไม่รู้จักแนะนำยังแนะนำ
นะครับ
เนี่ย
คนนี้
คนนี้คืออาจารย์ฟิลิป
โอ้
ฟิลิป
ผมฟิลิปครับผมฟิลิปนะครับ
ไม่ค่อยดังต้องแนะนำทีหลังเลย
ไม่ค่อยดังต้องแนะนำ
ต้องแนะนำ นะฮะ
ที่ปรึกษาสมาคมวิทยากลแห่งประเทศไทย ท่านที่สองอาจารย์ธนางามวัฒน์ที่ปรึกษาสมาคมวิทยากลแห่งประเทศไทย และท่านที่สามอาจารย์อิทธิกรคงกูลเลขาสมาคมวิทยากลแห่งประเทศไทย เดี๋ยวขอเชิญโรงเรียนคลองหลวงนะคะ
ทั้งสองท่านนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีครับที่เหลืออยู่บนเวทีนะครับเพราะพวกที่เล่นไม่ดีกลับไปหมดแล้วนะฮะ ไม่ยังอยู่แล้ว มายากลก็คือจินตนาการเป็นเรื่องของจินตนาการล้วนๆ
มา ทานข้าวกันครับ
ไหนคุณทำช่องก่อน เสกแบบผมเสกแบบผมเสกแบบผมทำท่าเสก เฮ้ย ก็ วันนี้อาจารย์ปิ้นรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
หนาวครับ
หนาวนี่คนละเรื่องเลยอาจารย์
หนาวเพราะว่าหลายทีม
ก็ดีนะครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่
หนาว
ครับ
เขาได้มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรมในวันนี้ครับผม
ครับอาจารย์นะครับ
ครับก็ศิลปะวิทยากลเป็นศิลปะที่เราควรส่งเสริมและก็ ขอบคุณทางสพฐนะครับที่ให้ความสำคัญกับมายากลขอบคุณครับ
ครับเป็นหน้าที่ของสมาคมวิทยากลแห่งประเทศไทยนะครับที่เราจะต้องนะครับดูแลเรื่องการตัดสิน มายากลแบบนี้ใช่ไหมครับนะฮะก็ต้องขอบคุณไปยังกระทรวงศึกษาธิการและก็คณะกรรมการของสพฐด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ใช่ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมฟิลิปมายากล ประธานกรรมการตัดสินการประกวดมายากลนักเรียนระดับชาติ 11 ปี ซ้อนๆ